โอเคนะ มาเริ่มกันใหม่ เอฟ หนึ่ง เลย มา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 เตะขึ้นเอา มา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 ดิมาดิมาดิมาดิ มาดิเตะไข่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  มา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  มากดแบบยีกกดยีกกดเร็วกว่ากดเร็วกว่าโว้ย กดเร็วกว่าโว้ย มากดเร็วกว่ากดเร็วกดเร็วกว่า โอ้ย โดนแล้ว กดแล้วเข้าไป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 อือหือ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 นั่นแหละเตะขึ้นเตะขึ้นฟาดลงฟาดลง นี่ไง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  เตะขึ้น ฟาดลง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 โอ้โหเราโดนมันฟาดเอง นี่ไงนี่ไงโอ้โหมันเตะเต็มหัวเลย มาดิ มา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  นี่ไง นี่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 ชาร์จพลัง แล้ว ปล่อย
บอด
ปล่อยเอาปล่อยไม่ทันอืมยีกยีกพยายามเตะให้โดนโอ้โหโดนมาแล้ว มันเล่นเองอะดินี่ไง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  เตะวางขา แล้วก็อือหือเตะไข่ก็ได้แหละเมื่อกี้ อือหืออือหืออือไปแล้วโอ้โหโดนมันอีก อีกคิดบล็อกอีกคิดบล็อก นี่ไงนี่ไงนี่ไง อะไรวะ
หมวกมา
หาระยะห่างโอ้โหจะหาระยะห่าง เว้ยเลยไอ้กากมานี่มานี่มานี่สิ โดนท่าไม้ตายของข้า นี่ไงนี่ไง นี่ไง ห้ามโดนโจมตีอีกเป็นครั้งที่สอง อะไรวะ กินนมแป๊บ โอเค แป๊บนึงนะกินนมก่อนเหนื่อย เฮ้ยเหนื่อย
ออม อย่าเพิ่งนะนี่กี่ part แล้วเนี่ย ออมนี่กี่ part แล้ว
มาที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้
เอ้า บนหัวอะไร
ตากินนมด้วยนะเอ้ยอย่าอย่าลืมกินกล้วยนะ
ออม
โอเคมา
พี่เจมาให้ออมกันตรงนี้อะไรออม
กินต่อ นี่ไง เอาอะไรมา กดยิกแล้ว กดยิกแล้ว วิ่งเข้าไป วิ่งเข้าไป วิ่งเข้าไปแล้วกด นี่ไง นี่แหละ วิ่งเข้าไป นี่ไง นี่ไง วิ่งเข้าไป นี่ไง นี่ไง เตะขึ้น ขึ้น แล้วฟาดลง ฟาดลง นี่ไง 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 นี่แหละ เตะขึ้น ฟาดลง ตื่นขึ้นมาแล้วก็โดน นี่ไง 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 เตะขึ้น นี่ไง เอ้ย โดนมาแล้ว โดนมันแน่ โดนมันแน่ โอ้โห
โดนเลย
โดนเลย นี่ไง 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 เตะขึ้น จะปล่อยพลังเหรอ ไม่ได้แอมครับ เฮ้ยเนยนี่ไง ปล่อยก่อน นี่ไง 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 เตะขึ้น ฟาดลง ฟาดลง นี่ไง วะนั่นแหละ นี่ไง ต่อย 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 เตะ ปุ๊บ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  นี่ไง นี่ไง เอ้ย อะไรวะ
ตอนแรกตอนนี้เป็นตัวร้ายเหรอออม
มันก็ มันก็ไม่ได้เป็นตัวร้ายหรอก มันก็สู้กับเราธรรมดา เพราะในทัวร์นาเมนต์เขาคนเขาก็ต้องสู้กัน ขนาดโงกุลกับคุรินยังสู้กันเลย มันก็แล้วแต่ ว่าเราจะได้สู้กับใคร นั่นแหละ นั่นแหละ เอลเคสเลยสิพี่ เดี๋ยวถ้าผมเข้าไป นี่ไง เดี๋ยวท่านี้ชิปสองเลย นั่นแหละ นี่แหละ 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 นี่ไง ปุ๊บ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 ฟาดลง ลง แล้วก็ โอ้โห โดนมาแล้ว โดนมาเล่นแล้ว อ้าวยังนี่วะโอ้โห โดนแล้ว เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย ถ้าเมื่อกี้ไม่เคยเห็นนะครับ เล่นมา เล่นมาสามรอบ เล่นมาสองสามรอบตั้งแต่ยังเด็ก เกิดมาไม่เคยเห็น อย่าเพิ่งลุก โอ้โห ลุกแล้ว เอาไม่เป็นไร ชนะแล้วโว้ย ชนะแล้วนะฮะ ในขณะนี้เตอร์อย่า เดี๋ยวนมหก
นมหมดแล้วนมหมด
นมหก ระวัง โกคูไอเมด โอ้โห ชนะแล้ว ชนะแล้วโว้ย เฮ้ย เหนื่อย ไอติมมาว่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย ใครทำคูริน ใครทำคูรินอ่ะ
มันอาจจะกินถั่วแดงก็ได้ มันเป็นไรอ่ะ
ใครทำคูรินวะ
ไอ้นี่เปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน ลองดูก่อน ไม่รู้เหมือนกันนะ มา ไอ้นี่จริงๆก็คือ ตัวอะไรวะ อ๋อ เฮ้เฮ้ he's dead ฮะ making it อ๋อ You kill Kuririn. Now I'm going to Ah, this shall be interesting. Okay, I can let you follow behind me. เหมือนว่าไอ้นี่มันฆ่าคุรุลินไปแล้วนะ โอ้ warp เหรอ warp warp นี่ไง warp แล้วยังไง warp แล้วยังไง
โอ้โหเลือดสีฟ้าเต็ม
มาสิ ว่าเลือดสีฟ้าเต็มแล้วยังไง เลือดสีฟ้าเต็มแล้วยังไง
เยอะดิ
ฮะเลือดสีฟ้าเต็มแล้วยังไงฆ่าคุรุลินไปอ่ะฆ่าคุรุลินไป เอาเลือดแกมาแทนคุรุลินซะแกฆ่าคุรุลินแกฆ่าคุรุลิน แกต้องตาย มาแลกหมัดกันฟาดหัวอยู่นั่นแหละ มามามาฟาดกันเซ่มาสู้กันดีๆสิฟาดหัวอยู่ได้ มา มามาป้องกัน ป้องกัน ป้องกันลูก นั่นแหละ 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 มาดิ มาดิโหฟาดหัวอีกแล้ว ฟาดหัวอีกแล้ว ฟาดหัวอยู่ได้ ฟาดหัวอยู่นั่นแหละ มา นั่นแหละ ลงไป ตาม ตามไปฆ่า ตามไปฆ่าโหมาโฉบ มันมาโฉบ มันมาโฉบ แล้วมันก็ต้องโดนท่านี้ไง มันก็ต้องโดนท่านี้ แล้วมันก็ต้องโดนแบบนี้ มันต้องโดนแบบนี้ มันจัดการคุณลิน มันต้องโดนแบบนี้ มันต้องโดนแบบนี้ ตัวมันต้องโดนแบบนี้ ชิป เอฟ สาม นี่ไง นี่ไงเรียบร้อย เห็นไง ชิป เอฟ หนึ่ง ไว้เลย I am impossible how could you more like me ใกล้จบแล้วนะฮะโหอะไรวะเนี่ย อยู่ดีตก อ้าว แล้วตัวไอ้นี่ก็ระเบิดไปเอง มามา เอาตก ตกมาที่ไหนวะเนี่ย
โถ่
เฮ้ย ไอ้อ้วน
ไอ้อ้วน
โห ไอ้อ้วนเอ๋ย เฮ้ย พิโกโล นี่ฮะ คือพิโกโลนะฮะ
ไม่เก่งใช่ไหม
นี่เป็นพิโกโลก่อนที่จะมาเป็นพวกดีนะฮะ หน้าตาเขาก็เป็นอย่างนี้นะ
เก่ง
แต่พอพันผ้าแล้วก็เหมือนดีขึ้นนะ โอเคนะ คุยกับพิโกโลนะ จะเป็นเรื่องอะไรนะ แล้วจะสู้ได้สู้กับพิโกโลไหม และไอ้อ้วนนั่นคือใครนะ เจอกันได้ใน part หน้าสำหรับ part นี้ก็สวัสดีครับ
โจโจ้
ใกล้จบแล้วโว้ย